วันนี้ผมจะมารีวิวรถเบเกอร์บิติชิโน่นะครับ ขนาด สี่สิบหก แอมป์นะครับ สองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสิบห้า โวลต์ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูวันนี้ว่าสภาพมันเป็นยังไง หนึ่ง นี่ครับ อันนี้เป็นรถซาเล้งบิติชิโน่ครับ ส่วน ส่วนอันนี้คือล้อ อันนี้โครงรถ หรือเบรกเกอร์ อันนี้รางใส่ถ่าน อันเนี้ยเบรกเกอร์ เห็นไหมครับ เนี่ย เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ เบรกเกอร์บิติชิโน่ครับ เห็นไหมครับ โอเค เห็นแล้ว ส่วนอันนี้มอเตอร์ครับ เนี่ย มอเตอร์พร้อมเฟืองครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาแปลงเป็นรถไถนะครับ สวัสดีครับ